ถือเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์และประทับใจพอสมควรครับกับบ้านวังนองครับเรื่องราวที่นี่มีวัฒนธรรม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ที่สำคัญเรื่องราวนี้จะลงรายละเอียดคุยกันกับพี่บุรันครับเลขาวิสาหกิจท่องเที่ยวบ้านวังนองอยู่กับเราฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวลานักท่องเที่ยวมาจะเจอแบบบรรยากาศที่ผมเจอแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ที่นี่เรา สร้างบรรยากาศที่เนี่ยคืออยากให้นักท่องเที่ยวประทับใจเราที่สุด มาแล้วอยากมาอีกค่ะ มาแล้วจะไม่ลืมเราค่ะ
ครับผมจุดเริ่มต้นการที่เรามีจุดฐานกิจกรรม มีเรื่องราวต่างๆให้เรียนและนักท่องเที่ยวได้มาเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
มันเกิดขึ้นจากที่ว่าพวกเราอะทำเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แรกเริ่มนะคะ แล้วเราก็ส่งหมู่บ้านเราอะเข้าประกวดเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งเราได้รางวัลนั้นมา
ครับ
มันเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจมาก และทีเนี้ยเราก็เลยมาคิดกันต่อเนื่องว่าเราจะทำยังไงให้ รางวัลที่เราได้รับมาเนี่ย มันมีความต่อเนื่องค่ะทำยังไงให้ชาวบ้านเราแบบ ที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่แล้วเนี่ยพัฒนากิจกรรมให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆ สร้างรายได้สร้างอาชีพ แล้วก็ให้ ชาวบ้านเราอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องออกไปขายแรงงานอยู่ข้างนอกค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนั้นเอากิจกรรมต่างๆมาเติมเต็มลงไปแต่ยังคงวิถีชาวบ้านอยู่
ใช่ ค่ะ ใช่ เหมือนเดิมค่ะ
เรามีการคัดเลือกยังไงว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้เจอสี่ฐานแบบนี้และจะได้เห็นความเป็นวิถีของชาวบ้านที่บ้านวังนอง
เรา แพ็กเกจไว้เลยค่ะว่า
ครับ
ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้สัมผัสวิถียนต์วิถีชุมชนแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ 1 เริ่มจากที่จุดแรกเลย เราลงรถมาที่โรงเรียนบ้านวังนองใช่ไหมคะเราก็จะได้นั่งซาเล้งกันเหมือนที่เรานั่งมาเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ครับ
ทุกท่านจะได้นั่งแบบนั้นมา แล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย เป็นคนเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านของเรานะคะ ให้ ลูกค้าเรียกลูกค้าดีกว่าเนาะนักท่องเที่ยวได้ฟังเรื่องราว story ของพวกเราก่อนว่าเป็นมายังไงนะคะ แล้วก็มาถึงฐานที่1ฐานที่1คือหูกสามัคคีอย่างที่พี่บอกหูกสามัคคีที่เรา ทอคนเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องใช้3คนถึงจะทอผ้าผืนหนึ่งออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกตรงนั้นว่าหูกสามัคคีคือซึ่ง นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะได้เรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็จะได้ชมแล้วก็ศึกษาไปด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ
อืม
ตัวนั้น
ครับผมนี่คือฐานที่1ฐานที่ 2
ใช่สถานที่2ท่านจะได้มาฟ้อนกองตุ้มกับพวกเรา
ครับ
<laughs> ค่ะกองตุ้มก็คือเป็น กิจกรรมเสริมกำลังใจเสริมพลังค่ะ คือกองตุ้มสร้างความสนุกสนานนะคะ ให้กันสร้างกำลังใจให้กันอะไรอย่างนี้ค่ะ คือ เราจะเจอกองตุ้มทุกวันเสาร์ที่2ของเดือนเพราะว่ามันจะเป็นถนนสายวัฒนธรรมตรงนั้น
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
กองตุ้มเสร็จปุ๊บเมื่อสักครู่นี้ผมไปได้ผ้านี้มา นี่เป็นคือฝีมือของชาวบ้านที่นี่เลย
แน่นอนค่ะ
ครับผมนี่คือเป็นจุดจำหน่ายให้ได้ชมเขาเรียกว่า
ใช่ วังฝ้ายงามค่ะ
นี่ก็คือสวยงามเพราะว่านี่คือไม่ใช่สีที่ย้อมนะแต่มีบอกว่าเป็น
ค่ะ ใช่ สีจากธรรมชาติค่ะดอกฝ้ายของเราคือสีนี้
ครับ
ค่ะ
นี่คือจุดที่ 3ต่อมาคือจุดนี้ที่เรายืนอยู่คือ
ใช่ ค่ะ ถักทอละค่ะตรงนี้ฝ่ายผลิตเขาเรียกฝ่ายผลิตค่ะผลิตเส้นด้ายให้ส่งกลับให้วังฝ้ายงามนะคะเพื่อให้วังฝ้ายงามมาไปแปรรูปอีกทีนึงค่ะก็จะมามีทั้งอิ่วทั้งเข็นทั้งดีดทั้ง
ครับ
ถักทอให้มันเป็นผืนผ้าแล้วก็ส่งไปที่นู่นเลยค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะได้เรียนรู้ณตรงนี้ด้วยค่ะไม่ใช่แต่นักท่องเที่ยวนะคะคือเยาวชนลูกหลานของเราก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้กันที่นี่ด้วยเพื่อมัน
ครับ
สืบสานนะคะเขาจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าวิธีการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะไม่ให้มันคง
ครับผมเนาะ ครับผมสุดท้ายนอกจากเป็นฝ่ายผลิตที่เราเห็นเรียบร้อยแล้วด้านหลังนี้ต่อไปคือจะเป็น
ขาด ฝ่ายจักสานค่ะ
ฝ่ายจักสานอีกหนึ่งวิถีของคนในพื้นที่เราก็จะเห็นวิธีการ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
นอกจากแต่ละจุดเองไม่ใช่แค่ชมอย่างเดียว สามารถจับจ่ายเลือกซื้อได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อนี่คือเรื่องราวที่อยู่ในพื้นที่เวลามาสัมผัสท่องเที่ยว
ใช่ใช่
การทำงานไม่ใช่แค่ชุมชนอย่างเดียวมีการประสานร่วมมือกันยังไงให้เกิดความเข้มแข็งแบบนี้
ก็จะมีหน่วยงานมาช่วยด้วยค่ะคืออย่างพวกพี่เนี่ยทำแบบไม่รู้เนาะแบบชาวบ้านทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีททท.มีองค์กรหน่วยงานต่างๆมาให้ความรู้เสริมทักษะเสริมความรู้อย่าง
ครับ ครับ
วัฒนธรรมจังหวัดก็มาช่วยในเรื่องฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในชุมชนเราด้วย
ครับผมถ้านักท่องเที่ยวสนใจความเป็นวิถีชีวิตแบบนี้อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จะมาในช่วงไหนหรือต้องมาติดต่อยังไงบ้างจะได้เห็นแบบครบเซตแบบนี้ฮะ
มาได้ทุกช่วงค่ะ มาได้ทุกช่วงนะคะแล้วก็ติดต่อเราผ่านเพจวังเทเมฆมาได้เลยค่ะ แล้วก็หรือว่าติดต่อมาที่เลขาบุหลันนะคะโดยตรงก็ได้ค่ะ
ครับผมนี่คือบรรยากาศในตอนนี้ด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่เพียงตรงนี้เพียงเดียวที่นี่ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนเป็นลานแคมปิ้งด้วย
ค่ะ อันซีน
unseen เลยใช่ไหมฮะที่ต้องบอกว่าถ้าถึงที่นี่ต้องไปสัมผัสความสวยงามแต่ตอนนี้ขอบคุณพี่บุหลันด้วยนะครับขอบคุณครับนี่สวยงามมากๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อำเภอหนองสูงของเรา ก็ทุกคนจะรู้จัก หรืออาจจะไม่รู้จักหนองสูง เป็นเมืองสามธรรมนะครับ ธรรมแรกคือธรรมะธรรมที่สองคือธรรมชาติ และธรรมที่สามคือวัฒนธรรม อย่าง ธรรมแรกคือธรรมะ หนองสูงนี่จะมีศาสนสถานหรือเป็นที่พำนักของพระอริยสงฆ์พระเกจิหลายรูปนะครับธรรมที่สองก็คือ ธรรมชาติหนองสูงเราจะมีความเป็นแบบ ภูมิประเทศจะเป็นที่ราบสลับภูเขาก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับก็จะมี ทุนทางธรรมชาติอยู่สูงซึ่งยังคงมีความเป็นธรรมชาติเนื่องจากประชาชนพี่น้องช่วยกันดูแล และธรรมที่3ก็คือวัฒนธรรม หนองสูงจะเป็นเมืองภูไทยนะครับ 90% จะเป็นคนภูไทยเขาจะมี ที่แตกต่างจาก ทางอื่นก็คือ คนเป็นภูไทยในเรื่องของวัฒนธรรมการพูดวัฒนธรรมในเรื่องของการกิน แล้วก็ที่สำคัญที่เราไม่สามารถจับต้องได้ในเรื่องของจิตใจเขาเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบ้านวังนองแล้วก็วังเทียมเมฆ วังเทียมเมฆกันอยู่ในบ้านวังนองเนี่ยนะครับก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับซอฟต์พาวเวอร์ของนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่าน อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละโดยเฉพาะในแต่ละอำเภอก็จะมีของดีอย่างหนองสูงก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับสามธรรมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือถ้าเราพูดอีกในเชิงก็คือ ภูมิพลังทางสังคมซึ่งมีเดิมอยู่แล้วนะครับเรา นำเรื่องราวดั้งเดิมให้มากลับมามีชีวิต ที่สามารถเล่าเรื่องราวในอดีตให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ได้รับเห็นกันนะครับ
และถือเป็นที่นี่เป็นไฮไลท์นะครับเวลามาที่หนองสูงถือเป็นจุดไฮไลท์ใหม่เวลามาท่องเที่ยวนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนี่คือวังเทียมเมฆนั่นเองนะครับความร่วมไม้ร่วมมือของคนในที่นี่ถือว่ามีความเข้มแข็งและทำให้ที่นี่ประสบความสำเร็จในการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับเราจะคุยกันกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางนะครับท่านสมเพชรหมื่นวงศ์อยู่กับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือของคนที่นี่ถือว่ามีความเข้มแข็งเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ครับจริงๆแล้วบ้านวังนอง เป็นคนผู้ไทย
ครับ
ซึ่งคนผู้ไทยเขาเรียกว่าไม้ กอเดียว คือ มีเครือญาติที่อยู่ร่วมกันดังนั้นในการที่จะพัฒนาเนี่ยเราจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายโดยเฉพาะคนผู้ไทยนี้นะครับก็จะเป็น เผ่าพันธุ์ที่มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของภาษานะครับคนผู้ไทยโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีดังนั้นจึงเป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของการ สมัครสมานสามัคคีในการพัฒนานะครับซึ่ง ใน วังเทียมเมฆของเรานี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็ว่าได้นะถือว่าเป็น แหล่งที่โดดเด่นในเรื่องของทัศนียภาพในเรื่องของ พื้นที่ที่เหมาะสมกับการที่จะมาตั้งแคมปิ้งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คนในชุมชนจริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านพัฒนานะครับเป็นหมู่บ้านพัฒนาเป็นหมู่บ้านที่ สามารถ ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงสามารถที่จะทำขับเคลื่อนมาได้ง่ายนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนดังนั้นการพัฒนาคนเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายหลักของทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางเราก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการอบรมนะครับมัคคุเทศก์น้อยที่พาเราเข้ามานะครับอันนี้ก็คือมัคคุเทศก์น้อยแล้วในการต้อนรับขับสู้ในการบริการแขกเราก็จะมีนะครับสาวสวยของเรานะครับก็คือบุคลากร
ครับ
วังเทียมเมฆนะครับก็จะให้ความรู้นะครับในการต้อนรับแขกนะครับก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการบริการต่างๆอันนี้ก็คือความเข้มแข็งของหมู่บ้านครับ
ครับผมถ้านักท่องเที่ยวสนใจอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศความสวยงามความเป็นธรรมชาติของที่นี่ควรมาในช่วงไหน
ช่วงเวลาที่น่าจะมาที่เหมาะที่สุดนะครับก็คงจะเป็นอากาศเย็นๆช่วงหน้าหนาวนะครับพฤศจิกาธันวามกราช่วงนี้นะครับเป็น สภาพอากาศที่น่าเข้ามามากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงอะไรต่างๆเราก็ไม่มีแล้วถ้ามาแล้วนะครับทางนี้ก็สามารถรับรองความปลอดภัยให้เพราะว่าเรามี เวรยามนะครับแล้วมีอปพลนะครับช่วยมาบริการนะครับแล้วก็ทางนี้เขาก็จะมีการ เฝ้าเวรยามดังนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความปลอดภัยและทุนเดิมของที่นี่นะครับก็คือเป็นคนผู้ไทย
ครับ
คนผู้ไทยเนี่ยนะครับในความโอบอ้อมอารีเขามีสูงนะครับดังนั้นก็สามารถที่จะมาที่นี่ ได้อย่างสบายใจครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสถือเป็นเรื่องราวที่ถือว่าอยากจะให้มาเห็นบรรยากาศความอบอุ่นความน่ารักของคนผู้ไทยของที่นี่ด้วยวันนี้ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ
ครับ ครับ คุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราตามมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะฮะว่านโยบายสำคัญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะเปิดเมืองรองโชว์ของดีที่มุกดาหารมีอะไรที่น่าสนใจมากมายนอกจากจุดในชมวิวที่ริมแม่น้ำโขงแล้วในตัวอำเภอต่างๆเองก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับในรอบภูมิภาคในวันนี้ครับผมปิดท้ายด้วยความสวยงามจากวังเทียมเมฆแบบนี้ในการโชว์เมืองรองนะครับให้เราได้เห็นกับเรื่องราวดีที่มุกดาหารในวันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
เมืองมุกดาหารสะพานเชื่อมโยงลาวไทย เชื่อมเอาหัวใจของเฮาให้ใกล้ชิดกัน น้ำโขงไหลหลังสองฝั่งมุกดาสวรรค์ สายใยสัมพันธ์เฮานั้นบ่เคยจางลง